สวัสดีครับ กระผมนายติเชษฐ์สุขสำราญ
สวัสดีครับ ผมนายพลพลศรีแดง
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4ครับ วันนี้จะมาศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดกำแพงเพชรเรื่องวัดช้างล้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ
ประวัติความเป็นมา วัดช้างรอบ คือวัดที่สำคัญมากของชาวกำแพงเพชร วัดช้างรอบหรือช้างล้อม หมายถึงเจดีย์ที่มีงานประติมากรรมรูปช้างล้อมรอบฐาน ชื่อนี้ถูกเรียกตามความนิยมของผู้คนในท้องที่ คาดว่าวัดช้างล้อม ถูกสร้างขึ้นเมื่อราวปลายสมัยสุโขทัยและสมัยอยุธยา ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงจนถึงสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย โดยได้รับอิทธิพลศิลปะจากเจดีย์ช้างรอบของศรีสัชนาลัยในสมัยอยุธยา และได้รับการบูรณะซ่อมแซมในสมัยพระรามาธิบดีที่สองตามหลักฐานจารึก สถานที่ตั้ง วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินสูงสุดของเมืองโบราณ ตำบลหนองปิง ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เดิมเชื่อกันว่าอยู่ในเขตอรัญญิก แต่เพราะว่าในเขตนี้มีวัดใหญ่โตมากมาย ผิดกับความนิยมของพระสงฆ์ฝ่ายอรัญวาสี ที่เน้นการบำเพ็ญจิตภาวนาในเขตสงบวิเวก นักวิชาการบางท่านเชื่อกันว่าพื้นที่แห่งนี้คือส่วนขยายของกำแพงเพชร สถาปัตยกรรม ตัววัดหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีแนวกำแพงถูกสร้างด้วยศิลาแลงเฉพาะด้านทิศตะวันออกและทิศใต้ สิ่งก่อสร้างที่สำคัญคือ เจดีย์ประธานทรงระฆังใหญ่ ซึ่งมีรูปแบบการก่อสร้างอิทธิพลจากเจดีย์ช้างล้อมศิลปะสุโขทัย เจดีย์ประธานประกอบไปด้วยฐานประทักษิณสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ มีบันไดอยู่กลางทั้งสี่ด้านเพื่อขึ้นไปด้านบน และบันไดประดับด้วยสิงห์และทรวบาลปูนปั้น ประตูมีหลังคาอัดเป็นทรงระฆังทั้งสี่มุม ของลานประทักษิณมีฐานเจดีย์ขนาดเล็ก พบหลักฐานส่วนยอดที่หักเป็นเจดีย์ทรงกลีบมะเฟือง ส่วนของเจดีย์เหนือชั้นฐานประทักษิณคงเหลือเฉพาะหน้าชั้นสี่แปดเหลี่ยมและชั้นหน้ากระดานกลม ส่วนองค์ระฆังพังหมดแล้ว ชั้นกระดานเหนือฐานแปดเหลี่ยม มีช่องรอบองค์และประดับภาพปูนปั้นเล่าเรื่องพุทธประวัติ ด้านหน้าเจดีย์มีฐานวิหารรูปผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าภายในปรากฏแนวแท่นอาสนะสงฆ์และ ฐานประดิษฐานพระพุทธรูปประธานเสารองรับเป็นศิลาแลง หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผา โดยพบหลักฐานโบราณวัตถุประเภทเครื่องปั้นดินเผาแบบกาบกล้วย กระเบื้องลายดอกบัว และลายเทพนม ส่วนหน้าวิหารเป็นสระรูปสี่เหลี่ยมที่ขุดลงไปใช้ในศิลาแลงเพื่อนำมาใช้ในการก่อสร้าง อุโบสถเยื่องไปทางทิศเหนือ มีใบเสมาทำจากหินชนวนปักโดยรอบ บนอาคารอุโบสถปรากฏร่องรอยฐานถูกฉีก ประดิษฐานพระพุทธรูป ปัจจุบันเหลือเฉพาะโคนของหน้าตักเจดีย์ทรงระฆังที่มีการประดับประติมากรรมช้างล้อมรอบฐานเจดีย์ สันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลศิลปกรรมและเป็นที่นิยมมากในสมัยสุโขทัย ประติมากรรม ผนังเจดีย์ประธานทั้งสี่ด้านถูกประดับด้วยงานประติมากรรมรูปช้าง ลักษณะของงานประติมากรรมรูปช้าง จะโผล่ให้เห็นเพียงส่วนขาและส่วนหัว มีลวดลายปูนปั้นที่แผงคอ มงกุฎที่หัว และกำไลที่ข้อเท้า ช่องว่างระหว่างงานประติมากรรมรูปช้าง จะมีลวดลายปูนปั้นพันพฤกษา และลวดลายปูนปั้นใบระกา งานประติมากรรมรูปช้างจะมีความคล้ายคลึงลายผ้าของเทวรูปพระอิศวรสำริดที่พบยังเมืองกำแพงเพชร ที่ระบุไว้ในปี 2053 จึงสามารถระบุอายุการศึกษาและเปรียบเทียบรูปแบบศิลปกรรมได้ว่าประธานช้างล้อมถูกสร้างเมื่อราวศตวรรษที่ 21 และส่วนชานบันไดถูกประดับด้วยงานประติมากรรมรูปสิงห์และทวารบาลปูนปั้นในแต่ละด้าน จุดเด่น ลวดลายปูนปั้นอันวิจิตรศิลป์ เครื่องคชาภรณ์ของช้าง ต้นไม้ปูนปั้น และสิงสารสัตว์ที่แอบอยู่ในลวดลายพันไม้ แสดงอารมณ์บรรเจิดของนายช่างผู้สร้างสรรค์ บ่อศิลาแลงด้านหน้าวิหารหลวงมีบ่อขนาดใหญ่มาก สามารถขุดไว้ เชื่อว่านอกจากใช้กักเก็บน้ำแล้ว บ่อนี้ยังเป็นแหล่งศิลาแลงที่ใช้ในการก่อสร้างวัด อุโบสถมีขนาดเล็กและมีผังไม่สมดุลกับสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ในวัด เพราะอุโบสถในสมัยสุโขทัยไม่ใช่สิ่งก่อสร้างหลัก ยังปรากฏใบเสมาล้อมรอบอุโบสถอยู่บางใบทำจากหินสีขาวสวยงาม ประติมากรรมดินเผาตกแต่งเจดีย์ขุดพบระหว่างการบูรณะวัดช้างล้อม นอกจากความงดงามทางศิลปกรรมแล้ว ยังทำให้ทราบลักษณะบางประการของผู้คนในยุคนั้น เช่น ท่าร่ายรำ การแต่งกาย รวมถึงความเชื่อถือศรัทธาในตำนานต่างๆ